กำลังจะไปอิตาลีค่ะ ก่อนไปขึ้นเครื่องก็เอาขยะไปทิ้งก่อนนะคะ พอเดินลงมาจากคอนโดเห็นกอหน่อไม้ช่างยั่วยวนใจเหลือเกิน ภาพแกงหน่อไม้ก็ลอยมา พอเทขยะเสร็จกลับขึ้นไปที่คอนโดแล้วรีบไปคว้าอุปกรณ์เหมือนคว้าไม้กระทาสิทธิ์จากบ้านเวทมนต์นะคะ ประกอบไปด้วยกระแป๋งถุงมือและมีดอิโต้นะ ทองดีเห็นก็บอกเธอจะบ้าเหรอแต่งตัวเสร็จแล้ว ใช่ค่ะ ดิฉันแต่งหน้าแต่งตัวเสื้อผ้าพร้อมมงลงขนตาฟาด แต่ว่าหน่อไม้มันโผล่มายั่วตัณหา มันไม่ได้เธอถ้าไม่เก็บวันนี้ พอกลับมาจากอิตาลีจากหน่อไม้มันจะกลายเป็นต้นไม้มันจะกลายเป็นต้นไผ่ นี่ไงวิถีมาดามเมียฝรั่ง เวลาอยู่ไทยไฮโซไฮโซ พออยู่ต่างประเทศก็มาก้มๆเงยๆอยู่กอไผ่อยู่ในป่าเห็ดอะไรอย่างงี้นะคะ <laughs> ตอนนี้นึกถึงเพลงอะไรไหม ซัมเมอร์แม่เรียกตัวกลับมาช่วยทำไร่ทำนาอยู่ที่บ้านหนองใหญ่ <laughs> เจออีกแล้วจ้า นี่ เจออีกแล้ว เรียบร้อยค่ะหน่อไม้ ไปเที่ยวอย่างสบายใจไม่ต้องกังวลว่าหน่อไม้จะกลายเป็นต้นไผ่